Hotel นะคะ Milanda Hotel นี่นะคะ ดอกซากุระหรือดอกพอดโพสนะคะพี่น้อง นี่นะคะ ค่ะ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ คนไทยก็มานัดเจอกัน ที่สวนสาธารณะนี้นะคะพี่น้อง เพราะว่า อยู่ตรงข้าม เยื้องๆ terminal นะคะ ของเมืองอีชอนนะคะ เขตเคียงกิโดนะคะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ นี่ค่ะ มีน้ำพุด้วย นะคะ นี่คือโรงแรมมิรันดาโฮเทลนะคะ โรงแรมมิรันดาโฮเทล เนี่ยค่ะ อันนี้คือ คงวอนหรือสวนสาธารณะนะคะพี่น้อง นี่นะคะ สวยไหมคะ วันนี้ อากาศฟ้าไม่เปิดนะคะ มันก็จะมีเป็นช่วงๆนะคะ ครึ้มๆหน่อยแต่ก็ ไม่ร้อนนะคะ อากาศเย็นสบายดีนะคะ นะคะ สวยไหมคะพี่น้อง นะคะ สวยไหมคะ สวยไหมคะพี่น้อง สวยไหมคะ เพื่อนๆมาเที่ยวเมืองอีชอนก็มาถ่ายรูปได้นะคะ ตรงนี้ ง่ายๆเลยค่ะ อยู่เยื้องๆข้างหน้านะคะ เยื้องๆ terminal นะคะ terminal เมืองอีชอนนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เป็นคงวอนหรือสวนสาธารณะนะคะ พี่น้อง สวยมากเลย ก็ มีคนมาเดินออกกำลังกายนะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้ก็กำลัง ตุมๆและดอก ไม่รู้เขาเรียกดอกอะไรเนี่ยค่ะ จำชื่อไม่ได้ ที่จริงรู้นะคะ พอ ไม่ได้เตรียมตัวมาก็เลยลืมชื่อไปเลยนะคะ มันบานแล้วจะสวยมากเลยค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ ดอกอันนี้ สีชมพู นะคะ สวยไหมคะ นี่นะคะ โรงแรมมิรันดาโฮเทลนะคะ มีสปาด้วยค่ะ มีสระว่ายน้ำมีสปานะคะ เห็นไหมคะพี่น้อง เห็นไหมคะพี่น้อง เห็นไหมคะ ที่นี่เป็นสวนสาธารณะสามารถมาออกกำลังกายได้นะคะ เห็นไหมคะ มี ที่ออกกำลังกายด้วยค่ะ นะคะ แดดมาแล้วพี่น้อง เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ มีน้ำพุด้วย นะคะพี่น้อง ย้อนแสงหรือเปล่าเนี่ย เห็นไหมคะ สวยไหมคะพี่น้อง นี่ค่ะ อาจจะย้อนแสงหน่อยนะคะ ชมให้เต็มอิ่มเลยนะคะพี่น้อง สวยไหมคะ คนเกาหลีก็ปิดปากปิดจมูกอยู่นะคะ ช่วงนี้นะคะ พี่น้อง ยังอยู่ในช่วงไวรัสนะคะ นี่นะคะ พี่น้อง สวยไหมคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวchaba chabaจะถ่ายย้อนกลับไปให้ นี่นะคะ พี่น้อง ย้อนแสงหน่อยนะคะ นี่นะคะ สวยไหมคะ ดูสิคะพี่น้อง สวยไหมคะ นี่ค่ะ ตอนนี้chaba chaba มาอยู่ กลางสะพาน ข้ามคลองข้างในสวนนะคะ อยู่กลางสวนนะคะ พี่น้อง อันนี้ย้อนแสงหน่อยนะคะ นี่นะคะ สวยไหมคะพี่น้อง อยู่ไม่ไกลบ้านนะคะ พี่น้องเดินมาก็ได้นะคะ สวยไหมคะ ดูสิคะนี่ อยากให้พี่น้องได้มาเที่ยวนะคะ ช่วงเดือนเมษาต้นเดือนเมษานะคะ จะสวยงามมากเลยค่ะ ถ้าฝนไม่ตกนะคะ ดอกจะยังไม่ร่วงนะคะ นี่นะคะ เป็นศาลาอยู่กลางสวนนะคะ พี่น้อง นะคะ ที่เขาเรียกว่าฮาหนกนะคะ ก็เป็น เขาเรียกว่ายังไง สมัยโบราณนะคะ นะคะ เป็นลวดลายของเกาหลีสมัยโบราณ นะคะ อยู่กลางสะพาน สวยไหมคะพี่น้อง เห็นไหมคะ เห็นไหมคะพี่น้องดูสิ สวยไหมคะ ตอนนี้ถ่ายโดนคนเกาหลีก็ไม่ค่อยเป็นไรนะคะ พี่น้องเพราะว่า ใส่มาสก์หรือใส่แมสกันนะคะ นี่นะคะฮาหนกนะคะ อย่างบ้านเราก็เรือนไทยอะค่ะ อย่างเกาหลีก็เป็นของเขาเนี่ยเป็นศาลาที่เรียกว่าฮาหนกนะคะ เป็นวัฒนธรรมของเกาหลี ดูต้นนี้สิคะ โอ้โห เป็นพวงย้อยระย้าเลยนะคะพี่น้อง เนี่ยค่ะ สวยเหมือนกันนะคะ นะคะ นี่นะคะฮาหนกนะคะ พี่น้อง สวยไหมคะ ของเกาหลีค่ะ อันนี้ถ่ายย้อนแสงเลยนะคะ พี่น้อง ดูมันทุกมุมทุกมุมแล้วนะคะ นี่ค่ะ ชมให้เต็มอิ่มเลยนะคะ วันนี้ เมื่อวานนี้ขับรถ แฟนขับรถเร็วมากถ่ายไม่ได้เลยค่ะ และเป็นช่วงที่ฟ้าไม่เปิด แล้วก็ช่วงเย็นมันจะ มืดหน่อยนะคะ นี่นะคะ พี่น้องสวยไหมคะ มาเที่ยวเมืองอีชอนได้นะคะ พี่น้อง ดูสิคะ นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ นะคะ ชมให้จุใจเลยค่ะพี่น้อง ยังไงก็อย่าลืมอย่าดูขอให้ดูจนจบนะคะ เพราะว่าสวยมากเลยค่ะ สิคะสวยไหมคะ เห็นไหมคะ โรงแรมมิรันดานะคะ Milanda Hotel นะคะ ชื่อมันมืดไปหน่อยหรือเปล่า นะคะ แล้วก็มีโอ้สร้างอพาร์ตเมนต์ สูง55ชั้น50ชั้นใกล้ๆนะคะนี่ค่ะ เยอะมากเลยค่ะ นี่นะคะพี่น้อง สวยไหมคะ โอ้แดดไม่มีแล้วค่ะ ไม่รู้รูปจะมาสวยหรือเปล่า เขาจะมี CCTV ด้วยนะคะ ป้องกันเหตุด่วนเหตุร้ายอะไรต่างๆ เขามี CCTV ด้วยนะคะ ประเทศเกาหลีใต้เนี่ยค่ะ ความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะเนี่ย อีกมุมหนึ่งนะคะ อยู่กลางสะพานนะคะ พี่น้อง เห็นไหมคะ สวยไหมคะ เนี่ยค่ะ เมืองอีชอนนะคะ เป็นสวนสาธารณะ อยู่ เยื้องๆ ทอมินอลนะคะ อยู่หลัง Milanda Hotel นะคะ ดูสิคะ สวยไหมคะ มองรอบๆเลยนะคะ อาจจะ เวียนหัวบ้างนะคะพี่น้อง ชมให้จุใจเลยนะคะพี่น้อง คลิปนี้จะยาวมากหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและฝากกดไลค์กดแชร์ให้ chaba chaba แม่บ้านเกาหลีด้วยนะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ